สารเกี่ยวกับ ที่เราได้ทำข้อตกลงเบื้องบนท่าน ได้ทำข้อตกลงกับมนุษย์ต่างดาวที่ควบคุมมนุษย์โลก เรปทิเลียนที่เราเรียกว่าเล็บไทย มีองค์พระศิวาเทพ เข้าประชุม แล้วก็ องค์เทพท่าน ที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ และ ต่างดาวท่าน และก็มีการลงนามในครั้งนี้ด้วยที่ พันธสัญญา ของมนุษย์ต่างดาว เรปทิเลียน การประชุมใหญ่ กับมนุษย์ต่างดาว เรปทิเลียน ในการเจรจาเมื่อวันที่ห้าเดือนห้าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประชุม ท่านแม่ทัพ เรปทิเลียน เราจะไม่เอ่ยนามท่านในที่นี้เพื่อเป็นการเคารพท่าน ท่านเป็นแม่ทัพฝ่ายมืดควบคุมมนุษย์โลก ท่านมีทั้งหมด สี่ธาตุสี่ร่างกาย และ สี่ร่างของท่านนี้จะทำงานร่วมกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดวงจิตท่านอยู่ในมิติที่สี่ ผู้ที่มีตำแหน่งที่สูง ที่สุดที่อยู่ในดาวโลกของเรา จะทำงานภายใต้การควบคุมของท่าน มนุษย์ที่มีความสุข ที่จะถูกควบคุม ผ่านมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ที่เลือกที่จะมีความสุขดวงจิตที่มีความสุข ที่จะอยู่ในความมืดเช่นนั้น ในวาระแห่งการประชุม ข้อเสนอของเราฝ่ายแสงสว่าง เราจะไม่เข้าไปแทรกแซงอำนาจของท่าน แต่เราจะเคารพในความปรารถนาของดวงจิตท่าน ที่มีความรักและมีความสุขในอำนาจด้านมืด ข้อตกลงในการลงนาม เราจะสร้างมิติเสมือนดาวโลก เพื่อให้ท่านเป็นผู้มีอำนาจในการดูแลควบคุมทั้งหมด ดวงจิตใดที่มีความสุขจะอยู่ในความมืด เราจะส่งไปอยู่กับท่านเป็นบริวารของท่าน และเมื่อดวงจิตใด ทำกรรมไม่ดี เราจะส่งไปที่มิติของท่านในแบบมีกายภาพธาตุมนุษย์ และเมื่อหมดกรรมจากกายภาพมนุษย์ ตายเป็นวิญญาณ ไปชดใช้กรรมในรูปแบบนามธรรม เมื่อหมดวาระ หมดวาระกรรมตามอายุแห่งกรรมแล้ว ท่านจะต้องส่งดวงจิตนั้นกลับมาให้เรา เพื่อเราจะให้แสงสว่างการตื่นรู้ แต่ถ้าดวงจิตยังไม่ตื่นรู้ ยังสร้างกรรมไม่ดี วนซ้ำเดิมมากกว่าสามครั้ง เราจะคืนดวงจิตกลับไปให้ท่าน เป็นบริวารของท่าน ตามความสุขด้านมืดที่ดวงจิตปรารถนา เพราะเราจะเคารพในการเลือกของดวงจิต ความสุขที่ดวงจิตเลือก ไม่ว่านั่นจะเป็นความมืดหรือความสว่าง บางดวงจิตรักมีความสุขที่จะอยู่ในความมืด การถูกควบคุม การกักขัง การไม่เป็นอิสระ ความทรมาน เพราะดวงจิตชอบความโหดร้าย ท้าทายในแบบความมืด บางดวงจิตชอบที่จะตื่นรู้อยู่ในแสงสว่าง เพราะมีความสุข ยินดีในแสงสว่าง เป็นอิสระ ไม่ต้องการถูกควบคุม ไม่ยินดีในอำนาจอันใด รักความอิสระอย่างไร้พรมแดน นี่คือข้อตกลงของเราฝ่ายแสง สว่างที่ได้ทำข้อตกลงกับท่านแม่ทัพของเลปทิเรียน ต่างดาวที่ควบคุมมนุษย์ในขณะนี้ ในดาวโลกของเราที่มีอำนาจสูงสุดในดาวโลกของเรา ข้อตกลงก็คือเราจะสร้างมิติ ที่เป็นโลกเสมือนเหมือนดาวโลกของเรา แต่เป็นที่มีกายภาพ และการสร้างนี้จะใช้เวลา ห้า ปีหรือมากกว่า ห้า ปีในการสร้าง